บทที่ 4424 ไปแผ่นดินใหญ่เหรอครับ เย่เฉินมองไปที่หลิวม่านชงด้วยความประหลาดใจพลางถามว่า ก็ไหนคุณเคยบอกว่าไม่ต้องการที่จะออกจากเกาะฮ่องกงไปไหนไม่ใช่เหรอครับ หลิวม่านชงพูดอย่างไม่เป็นธรรมชาติเล็กน้อย นั่นมันเมื่อก่อน เพราะตอนนั้นฉันยังเรียนอยู่ จึงไม่อยากจากเกาะฮ่องกงไปไหน แต่ถ้าเป็นเรื่องงานหากฉันออกจากเกาะฮ่องกงฉันจะมีโอกาสพัฒนาความก้าวหน้าได้มากกว่านี้ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆและพูดอย่างจริงจัง ถ้าคุณสนใจแสวงหาความก้าวหน้าที่แผ่นดินใหญ่จริงๆ หลังจากสำเร็จการศึกษาคุณก็สามารถไปดูก่อนได้ว่าชอบเมืองไหน จากนั้นเลือกเมืองที่คุณชอบและพยายามพัฒนาจากจุดนั้นได้ โดยรวมแล้วคุณมีการศึกษาสูงและสภาพครอบครัวของคุณก็ดีมากด้วย ถือได้ว่ามีพร้อมๆสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเลือกที่ไหนมันก็ควรจะเป็นเรื่องง่ายมาก หลิวม่านชงทอดถอนหายใจอันที่จริงเธอต้องการถามเย่เฉินว่า เขาอาศัยอยู่ในเมืองไหนแต่เธอไม่สามารถเอาคำพูดนี้ออกจากปากได้ ในเวลานี้ฝนบนเกาะฮ่องกงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก มือถือของหลิวม่านชงก็มีการแจ้งเตือนข่าวสารดังขึ้น เธอเหลือบมองมือถือและบ่นว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าคืนนี้จะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักหรือ เย่เฉินหัวเราะเบาๆ ดูเหมือนว่าสาวกหงเหมินมากกว่า100คนกำลังจะขึ้นเรือท่ามกลางสายฝนในคืนนี้ คงจะเป็นบรรยากาศที่หดหู่ใจเป็นที่สุด ขณะเดียวกันหลังเช้าคลับหรือชื่อสากลอินสเปอร์คลับ สาวกของแก๊งหงเหมินมากกว่า100คนถูกทหารวังมังกร พาออกจากบาร์เดินเข้าแถวทีละคนและขึ้นรถไปที่ท่าเรือ การก่อสร้างฐานทัพใหม่ของทหารวังมังกรนั้นต้องใช้กรรมกรแรงงานจำนวนมาก ดังนั้นคนหนุ่มเลือดร้อนซึ่งใช้ชีวิตเสเพลในเมืองที่เจริญมาหลายปีจึงกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ จะว่าไปแล้วคนงานเพียง 300-500 คนรวมกับพวกที่จะไปใหม่ยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำ ดังนั้นยิ่งเยอะยิ่งดี หงหยวนซานเมื่อเห็นว่าคนของเขาทั้งหมดถูกพาออกไปแล้ว สำหรับเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกเศร้ามากนัก ทว่าตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกมีความสุขอย่างท่วมท้นซะงั้น ในหัวใจก็ทอดถอนหายใจพลางคิดกับตัวเองว่า ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าคนแซ่เย่จะมีภูมิหลังที่ใหญ่โตเช่นนี้ โชคดีนะที่ฉันรอดมาได้ไม่งั้นแม่งเอ้ยงานเข้ากูตอนแก่แน่ ไม่เพียงแต่ต้องไปทำงานเป็นกรรมกรที่ซีเรีย ที่สำคัญต้องขาดอิสรภาพอีกเป็น10 ปี แต่ฉันยังสามารถอยู่ต่อไปได้ในฐานะหัวหน้าแก๊งหงเหมิน ในกรณีนี้อนาคตฉันคงต้องสงบเสงี่ยมทำตัวให้ต่ำต้อยเข้าไว้ และอย่าเผลอทำผิดพลาดแบบเดียวกันอีก นับประสาอะไรถึงแม้คนสกุลเย่จะดูถูกฉันก็ตาม เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็มองไปที่จงหยุนชิวทันทีและพูดอย่างเย็นชาว่า หยุนชิวฉันกำหนดให้คุณมอบเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์เข้าบัญชีของฉันก่อนตะวันตกดินพรุ่งนี้นะ มิฉะนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน จงหยุนชิวกล่าวด้วยใบหน้าเศร้า พี่หยวนซาน พี่ยังไม่ไว้ใจฉันอีกเหรอ เรื่องนี้ฉันได้สัญญาและพูดออกไปแล้วจะเบี้ยวได้ไง หงหยวนซานพูดอย่างเย็นชาว่า ก็พอตอนนี้มันไม่เหมือนก่อนแล้วไง แล้วฉันก็ไม่สามารถที่จะคุ้มกะลาหัวคุณได้อีกเหมือนเดิม เรื่องระหว่างเราสองคนเกี่ยวกับน้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่า ที่ผ่านมาขอให้มันจบลงตรงนี้วันนี้ก็แล้วกัน อย่าพูดถึงมันอีกเลย จงหยุนชิวรีบพูด อ้าวพี่หยวนซาน ฉันไม่ได้ทำให้คุณขุ่นเคืองใจใดๆนะ ฉันไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ได้โปรดอย่าโกรธฉันเลยนะ เพราะยังไงฉันก็เป็นคนที่โดนหนักที่สุด หงหยวนซานพูดด้วยใบหน้าสีเข้ม ให้ตายสิ นายยังกลัวว่าจะมีคนมายั่วยวนตัวนายอยู่อีกเหรอ หลังจากนั้นหงหยวนซานก็กล่าวเสริมว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนายและฉันไม่ควรติดต่อกันอีกนอกจากการระดมทุนสำหรับทหารวังมังกร และฉันเองก็จะไม่ขอเงินเพิ่มจากนาย ฉันแค่ต้องการอยู่อย่างเงียบๆ และไม่ต้องการเป็นคนสำคัญและกินหรูดูดีอีกแล้ว ถ้ายังไงคราวหน้าก็อย่าเจอกันอีกเลยนะ จงหยุนชิวรีบพูดว่า ทำไมพี่หยวนซานถึงพูดอย่างนี้ล่ะ วันนี้คุณกับฉันต่างก็มีปัญหาทำไมคุณถึงต้องการตัดขาดจากฉัน หงหยวนซานโพล่งออกมา ก็เพราะฉันไม่เหมือนนายยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันเป็นผู้จัดการระดมทุนของว่านหลงเตี้ยน ตราบใดที่ฉันไม่ก่อปัญหาคุณเย่และทหารวังมังกรจะปกป้องฉัน แต่นายเป็นพวกทำธุรกิจชอบมีปัญหากับคนโน้นคนนี้ และโจทย์ของนายก็เยอะซะด้วย เพราะฉะนั้นจงอยู่ห่างฉันมากเท่าไหร่ยิ่งดี จงหยุนชิวตกตะลึงอย่างสมบูรณ์และต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เขาก็กลืนคำพูดอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ทัศนคติของเขาที่มีต่อหงหยวนซานนั้นต้องการที่จะเตะและใช้เท้าเขี่ยเขาออกไปไกลๆ หลังจากที่สูญเสียและถูกเขาขูดรีดมาเยอะ เป็นเพียงเพราะว่าเขาหาเหตุผลหรือข้อแก้ตัวที่จะเลิกกันอย่างสงบไม่ได้ และไม่เคยคิดว่าเฒ่าทารกคนนี้จะเป็นฝ่ายพูดก่อนด้วยซ้ำ แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่าตาแก่คนนี้จะเปิดปากบอกลาตัวเองก่อนซะงั้น สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกอึดอัดในใจทันใด หากตัวเองไม่มีความสัมพันธ์นี้กับหงหยวนซานแล้ว ตัวเองก็จะไม่มีผู้สนับสนุนบนเกาะฮ่องกงในอนาคต เพราะก่อนหน้านี้ทั้งสองถือได้ว่าเป็นการแบ่งปันความมั่งคั่งและความฉิบหายด้วยกันเสมอมา แต่การต้องสูญเสียเงินฟรีๆ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐใน 10 ปีนี้ทำให้จงหยุนชิวกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ดังนั้นตอนนี้เมื่อมองไปที่หงหยวนซาน สถานการณ์กลับตรงกันข้ามเพราะพฤติกรรมก่อนหน้าของเขาในการขอเงินตัวเอง นั้นถือได้ว่ามันไม่มากเกินไปตรงกันข้ามจงหยุนชิวรู้สึกว่าเงินที่หงหยวนซานขอตัวเองนั้นเมื่อเทียบกับเย่เฉินแล้ว มันต่างกันมากราวฟ้ากับเหว แต่ถึงกระนั้นหงหยวนซานยังมองเย่เฉินเป็นผู้มีเมตตายิ่งใหญ่ระดับจักรวาลยังไงยังงั้น ดังนั้นตัวเองจึงหวังที่จะมีความสัมพันธ์กับหงหยวนซานและช่วยปลอบโยนกันและกันบ้างในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ก็เท่านั้น บทที่ 4425 โดยไม่คาดคิดหงหยวนซานไม่ต้องการคบกับเขาซะงั้น จงหยุนชิวรู้สึกหมดหนทางและทำได้เพียงทอดถอนหายใจลึกๆ ในเวลานี้หงหยวนซานที่อยู่ข้างๆดูเหมือนจะรังเกียจตัวเขามากๆราวกับตัวเขาเป็นตัวเสนียดจันไรยังไงยังงั้น และจู่ๆทันใดนั้นก็โพล่งออกมาว่า ที่นี่ไม่มีอะไรแล้วนายกลับไปซะ อย่ามายืนเกะกะขวางหูขวางตาอยู่ที่นี่ จงหยุนชิวถอนหายใจมองไปที่ลู่ฮาวเทียนและถามอย่างสุภาพว่า ขอโทษนะครับผมไปได้หรือยัง ลู่ฮาวเทียนเหวี่ยงจงจือเทาที่อยู่บนไหล่ของเขาลงกับพื้น และพูดอย่างเย็นชาว่า พาลูกชายของคุณไปด้วย จงหยุนชิวเหลือบมองจงจือเทาด้วยความโมโหและร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยความโกรธ เพียงบ่ายวันเดียวไอ้คนเสเพลคนนี้ทำเอากูเป็นหนี้หมื่นล้านดอลลาร์เฉย ทำไมไม่เอามันให้ตายทันทีวะแม่งเอ้ย ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน จงหยุนชิวมีใจที่จะตัดขาดความสัมพันธ์แบบพ่อลูกกับจงจือเทาทันที เช่นเดียวกับที่หงหยวนซานไม่ต้องการเห็นตัวเอง เขาไม่ต้องการที่จะเห็นลูกชายสารเลวคนนี้อีกต่อไปเขาจึงพูดอย่างโกรธเคืองว่า ฉันไม่ต้องการไอ้เด็กคนนี้ โยนแม่งทิ้งข้างถนนไปเลยให้มันดูแลตัวเอง ลู่ฮาวเทียนถามกลับว่า คุณกำลังบอกให้ฉันทำอะไรนะ จงหยุนชิวรีบโบกมือแล้วพูดว่า เปล่าครับผมไม่กล้าใช้ท่านหรอกครับ ไม่กล้าจริงๆ ลู่ฮาวเทียนพูดอย่างเย็นชา ถ้าคุณยังต้องการไอ้เด็กคนนี้อยู่แล้วก็ เอามันออกไปถ้าคุณไม่ต้องการฉันจะส่งมันไปที่ซีเรียถ้าคุณไม่พูด ฉันจะถือว่าคุณเลือกอย่างหลัง ให้คุณ3 วินาทีในการคิดเกี่ยวกับมัน 1 2 3 โอเคไปซีเรีย ก่อนที่จงหยุนชิวจะตอบสนองได้ลู่ฮาวเทียนก็กล่าวว่า เนื่องจากคุณไม่ต้องการเขาแล้ว ว่านหลงเตี้ยนของเราจึงยอมรับอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก จงหยุนชิวตกใจกระทันหันและรีบคุกเข่าลงอ้อนวอน ผมต้องการมันครับต้องการจริงๆผมต้องการมัน นอกจากนี้เขายังเป็นลูกชายของผมผมจะพาเขาไป ลู่ฮาวเทียนดุ ถ้าคุณต้องการรีบเอามันออกไปเอาไปซะ ถ้าไม่ออกไปภายใน1 นาทีฉันจะส่งเขาขึ้นเรือเดี๋ยวนี้ ไปครับไปผมจะไปเดี๋ยวนี้ จงหยุนชิวเกือบจะร้องไห้ออกมา และรีบอุ้มจงจือเทาไว้บนบ่าของเขา และเดินออกจากหลังเฉาคลับทันที เวลานี้ฝนตกหนักเมื่อออกมาตรงทางเข้าหลังเฉาคลับ และเนื่องจากจงหยุนชิวนั่งรถของหงหยวนซานมาโดยตรงจากคฤหาสน์ของหงหยวนซาน เขาจึงไม่ได้ให้คนขับรถและบอดี้การ์ดติดตามมาด้วย สิ่งที่เขาคิดในตอนนั้นคือหงหยวนซาน ซึ่งชอบประจบสอพลอขอเงินจากตัวเองอยู่เสมอ จะช่วยเขาหาลูกชายให้พบ และในเวลานั้นหงหยวนซานจะต้องจัดการเรื่องต่างๆอย่างเหมาะสมแน่นอน แต่ในที่สุดเขานึกไม่ถึงว่าสุดท้ายเหตุการณ์จะจบลงแบบนี้ จงหยุนชิวที่ทำอะไรไม่ถูกทำได้เพียงมายืนตากฝนอยู่ข้างถนนเพื่อเรียกรถแท็กซี่ และพาลูกชายซึ่งหมดสติไปโรงพยาบาลด้วยความทุลักทุเล เมื่อเขามาถึงโรงพยาบาลและหลังจากการวินิจฉัยรวมไปถึงการรักษาของแพทย์ฉุกเฉิน ได้รับการยืนยันแล้วว่าจงจือเทาไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิต สิ่งนี้ทำให้จงหยุนชิวดูโล่งใจบ้างนิดหน่อย ในเวลานี้หมอบอกเขาว่าประธานจงคุณชายจงฟื้นแล้วครับ จงหยุนชิวรีบเข้าไปในวอร์ดฉุกเฉิน ตามจริงแล้วเขาควรจะเห็นจงจื่อเทานอนอยู่บนเตียงด้วยจมูกที่ฟกช้ำ และใบหน้าบวมเบ่งแต่ทว่าเมื่อจงจื่อเทาเห็นพ่อจู่ๆก็ร้องไห้และตะโกนว่า พ่อครับ ผมถูกไอ้สารเลวทุบตีพ่อ พ่อต้องให้พ่อบุญธรรมช่วยผมนะพ่อ หมอรีบพูดว่า คุณชายจงคุณเพิ่งฟื้นไม่ควรตื่นเต้นมาก ทันทีที่เขาพูดจบเขาก็เห็นเงาสีดำวิบวับอยู่รอบตัวเขา ทันทีหลังจากนั้นจงหยุนชิวก็กระโดดขึ้นไปบนเตียงอย่างบ้าคลั่ง เตะจงจื่อเทาเต็มแรงและตะโกนดุอย่างบ้าคลั่ง ไอ้เชี่ยไอ้สารเลว มึงทำร้ายกูและมึงยังมีความกล้าที่จะให้กูออกหน้าอีกหรือ ดูซิว่าวันนี้กูจะไม่ตีมึงให้ตาย